เอาละครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็ได้มาสอนวิธีการเพิ่มยอดไลค์ของในคลิปวิดีโอ TikTok กันเนาะเดี๋ยวขั้นตอนจะเป็นยังไงนะผมเดี๋ยวก็ให้มาทำตามผมกันได้แบบง่ายๆกันได้เลยเนาะแล้วก่อนอื่นเลยนะผมเราได้กดเข้ามาที่ Google นะผมแล้วก็ให้มาพิมพ์ค้นหาที่ตรงนี้ตามผมไปกันนะครับว่า makam-mm แบบนี้เนาะ แล้วพอได้พิมพ์ค้นหาตามมาได้แบบนี้แล้วจะเจอเว็บไซต์นี้นะครับผมก็เราได้กดเข้าไปกันได้ผมก็ในเว็บไซต์เนาะ แล้วพอได้กดเข้ามากันแล้วที่ในเว็บไซต์ผมในเว็บไซต์ก็มีเราได้กดลงชื่อใช้งานก็สมัครสมาชิกกันเนาะเผื่อใครนะผมที่ไม่มีสมาชิกและกดสมัครสมาชิกแล้วผมก็ให้มากดที่ตรงนี้กันได้เลยเนาะกดสมัครสมาชิกกันไป แล้วพอได้กดสมัครสมาชิกกันมาแล้วในหน้าต่างการสมัครสมาชิกนะผมเขาได้มีให้เราได้กรอกข้อมูลของเราไปแบบนี้นะครับผมแล้วก็มาที่ตรงข้างล่างนี้ไปเพื่อเป็นการยืนยันเนาะแล้วกดสมัครไปนะครับผมเพียงนี้ง่ายๆก็จะเป็นการสมัครกันได้แบบไม่เรียบร้อยเลยเนาะหรือว่าเผื่อสำหรับใครผมที่มีสมาชิกกันอยู่แล้วแล้วอยากจะลงชื่อใช้งานนะผมก็มากดลงชื่อค่าใช้งานที่ตรงด้านนี้กันไปได้เลยเนาะ แล้วพอได้กดลงมาผมก็กดลงชื่อใช้งานที่ตรงหน้านี้ไปต่อได้เลยแล้วพอได้กดเข้ามาแล้วหน้าต่างเป็นแบบนี้ก็จะอยู่ตรงนี้ผมหน้าต่างแรกของเว็บไซต์ให้กดกลับมากันเนาะ แล้วพอได้กดกลับมากันแล้วที่หน้าต่างเดิมของเว็บไซต์เราหรือว่าลงชื่อใช้งานมาหรือว่าสมัครสมาชิกกันมาเนาะในหน้าต่างแรกของเว็บไซต์ก็ได้เป็นอย่างนี้เลยเนาะก็ได้มีหมวดหมู่บริการแพลตฟอร์มให้กับเราสามารถที่จะมาทำการกันได้หรือว่าจะมียอดเงินในส่วนตรงด้านนี้ให้กับเราได้สามารถที่จะมาทำการกันได้เนาะหรือว่าเผื่อสำหรับใครนะผมที่เป็นมียอดเงินในส่วนตรงด้านนี้แล้วอยากที่จะเติมเงินนะผมก็มากดที่ตรงนี้กันได้ที่คำว่าเติมเงินเนาะ พอเราได้กดเข้ามาแล้วที่ในเติมเงินนะผมในหน้าต่างการเติมเงินเขาก็จะมีหน้าต่างเป็นแบบนี้เลยนะผมกับเราสามารถที่จะเข้ามาแล้วมาทำการเติมเงินกันได้แบบง่ายๆกันได้เนาะและแถมยังมีช่องทางในการเติมเงินให้กับเราสามารถที่จะเลือกเติมเงินกันได้ด้วยผมต้อง6ช่องทางแบบนี้เลยเนาะสำหรับใครที่ผมสะดวกสนใจช่องทางไหนในการที่จะเติมเงินนะผมก็สามารถที่จะมาเลือกช่องทางในการเติมเงิน6ช่องทางแบบนี้กันได้เลยเนาะ แล้วเผื่อสำหรับใครที่เติมเงินกันไปได้แล้วหรือว่ามียอดการเงินอยู่แล้วในส่วนเว็บไซต์ก็สามารถที่กดกลับมาผมในหน้าต่างแรกของเว็บไซต์กันได้เลยเนาะ แล้วกดกลับมากันแล้วที่หน้าต่างเดิมเว็บไซต์เราของนี้เราก็มาเลือกบนหมู่หรือบริการที่ต้องการทำการกันได้เลยเนาะก่อนอื่นเลยเราก็เลือกแพลตฟอร์มกันไปก่อนเลยของแพลตฟอร์ม TikTok เนาะเราก็เลือกบนหมู่ หมวดหมู่เนาะผมก็มีเป็นแบบนี้เลยเนาะเมื่อกี้ที่เราทำการกันเป็นการเพิ่มยอดไลค์คลิป TikTok เนาะก็อยู่ตรงนี้กดกันไป แล้วพอเลือกกันไม่ได้ที่หมวดหมู่และบริการแบบนี้แล้วเราได้กดกลับมานะครับผมที่เอ้ยเดี๋ยวไม่ทันได้เลือกบริการนะผมอย่ารีบเนาะเลือกหมวดหมู่ไปได้ก็เลือกบริการก่อนเนาะ มันจะมี rate ราคาเราได้เลือกแล้วผมจะเลือกเป็น rate ราคาแรกนี้เลยแล้วกันเอากดกันไปเลยเนาะ พอเลือกกันไม่ได้ที่หมวดหมู่และบริการแบบนี้แล้วจริงๆนะผมทีเรากดกลับมาเนาะที่คลิป TikTok ของเราเพื่อทำการคัดลอกลิงก์ แล้วพอได้ลิงก์คลิป TikTok กันมาแล้วผมทีนี้ให้ลิงก์มาวางพอวางลิงก์ไปได้แบบนี้แล้วเราได้ใส่จำนวนที่จะเพิ่มไปได้เลย แล้วพอได้ใส่ทางนี้จำนวนได้แบบนี้เราก็สั่งซื้อกันไปได้เลยเนาะ แล้วพอได้กดสั่งซื้อกันมาแล้วผมในหน้าต่างการสั่งซื้อเราก็จะมีการแจ้งมาจากระบบด้วยนะครับว่าได้รับการสั่งซื้อคุณแล้วอะไรแบบนี้เนาะเพียงที่นี้ง่ายๆได้เป็นการสั่งซื้อกันได้แบบไม่ที่ร้อยแบบง่ายๆกันได้ด้วยเนาะและก็เผื่อสำหรับใครถ้าผมได้เข้ามาสั่งซื้อกันไปแล้วและอยากจะดูยอดออเดอร์ว่าเป็นยังไงหลังจากการได้สั่งซื้อกันไปก็ให้สามารถได้กดเข้ามาที่ตรงนี้ได้ที่ประวัติการสั่งซื้อเนาะเพราะพอได้กดออกมาแล้วที่ประวัติการสั่งซื้อในส่วนหน้าต่างประวัติการสั่งซื้อเขาจะมีหน้าต่างเป็นแบบนี้เลยแล้วผมไม่กลับเราสามารถที่จะดูกันได้เนาะอย่างออเดอร์ที่ผมได้ทำการกันไปเมื่อกี้สักครู่จากทางเว็บไซต์ผมก็มีการแจ้งบอกมาว่าเราดำเนินการแบบนี้อยู่เนาะ นะแบบนี้ผมก็รอออเดอร์ของเรากันไปก่อนนะผมสักครู่ไม่ต้องไปใจร้อนเนาะหรือว่าเผื่อใครนะผมที่เข้ามารอออเดอร์กันอยู่แล้วในระหว่างนี้แล้วเกิดที่สนใจอยากจะดูหมวดหมู่บริการเป็นการเสริมเพิ่มเติมหรือสนใจนะผมอยากที่จะดูหมวดหมู่บริการเป็นการฆ่าเวลารอในส่งเว็บไซต์เนาะก็ให้สามารถได้กดเข้ามาที่ตรงนี้กันได้ที่เขาบริการเนาะพอเราได้กดเข้ามาแล้วที่บริการนะผมในส่วนหน้าต่างบริการเขาจะมีหน้าต่างเป็นแบบนี้เลยนะผมไม่กับเราสามารถที่จะกดเข้ามาเนาะเพื่อมาดูหมวดหมู่บริการอะไรกันได้หรือว่าจะเข้ามาทำการเป็นการเข้ามาเราในส่วนเว็บไซต์กันก็ผมก็เป็นการทำง่ายไม่ได้ แบบกันได้แบบง่ายๆกันได้ด้วยเนาะก็พูดผิดเดี๋ยวผมขอโทษด้วยเนาะอ่ะและหน้าต่างตรงนี้ผมใครสนใจอยากจะเข้ามาดูหรือเข้าจะมาทำการอะไรยังไงก็เข้ามากันได้เลยอ่ะแล้วก็เผื่อสำหรับใครผมที่ได้เข้าไปใช้งานในเว็บไซต์หรือเข้ามาทำตามอะไรต่างๆอะไรในเว็บไซต์แล้วเกิดมีปัญหาหรือขัดข้องอะไรยังไงในส่วนเว็บไซต์เนาะก็ให้สามารถได้กดกลับมาลงที่หน้าต่างแรกของเว็บไซต์กันได้เนาะแล้วเขาจะมีคำว่าติดต่อแอดมินอยู่ที่ตรงนี้นะครับผมเราได้กดคลิกเข้าไปเนาะสำหรับใครที่เกิดปัญหาเนาะอยากที่จะแจ้งปัญหาแอดมินหรืออยากที่จะสอบถามกับแอดมินนะผมว่าเกิดปัญหาหรือว่ายังไงอะไรยังไงแล้วผมก็สามารถที่จะมาเลือกช่องทางในการแจ้งปัญหาแอดมินหรือกดตามผมมากันได้เลยเนาะอ่ะก็ตามแบบนี้กันไปเลยเดี๋ยวผมจะส่งเว็บไซต์ในการแจ้งปัญหาเนาะแล้วก็เพื่อสำหรับใครที่ได้เข้ามาใช้งานกันแล้วหรือเข้ามาทำการอะไรต่างๆกันแล้วในเว็บไซต์ไม่ได้มีปัญหาหรือขัดข้องอะไรยังไงเลยเนาะในส่วนเว็บไซต์เนาะแล้วเข้ามาใช้งานกันแล้วรู้สึกว่าอยากจะลองแนะนำเพื่อนหรือคนรู้จักให้เข้ามาใช้งานเว็บไซต์เนาะก็ให้สามารถได้กดเข้ามาที่ตรงนี้กันได้ผมที่คำว่าแนะนำเพื่อนเนาะ พอได้กดเข้ามาแล้วที่ในการแนะนำเพื่อนของหน้าต่างการแนะนำเพื่อนก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะผมกับเราสามารถที่จะเข้ามาเนาะเพื่อมาทำการแนะนำเพื่อนหรือคนรู้จักเข้าไปใช้งานเว็บไซต์กันได้แบบง่ายๆกันได้ด้วยเนาะเพียงกดเข้ามาแล้วที่ในส่วนหน้าต่างการแนะนำเพื่อนนะผมเรามาคัดลอกลิงก์ที่อยู่ตรงนี้ไปส่งให้เพื่อนหรือคนรู้จักเนาะให้เพื่อนหรือคนรู้จักนะผมให้เขาได้เข้ามาในลิงก์เว็บไซต์เพื่อให้ได้เข้ามาใช้งานและเข้ามาทำการกันได้ในเว็บไซต์แบบนี้ผมง่ายๆก็ได้เป็นการแนะนำเพื่อนกันได้แบบง่ายๆกันได้เลยเนาะสำหรับใครที่ผมที่มีเพื่อนมีคนรู้จักและอยากจะแนะนำให้เข้าไปใช้งานเว็บไซต์ก็เข้ามาที่ตรงนี้ได้เลย อ่ะและเผื่อสำหรับใครในตอนนี้ด้วยนะผมที่กำลังดูผมอยู่หรือทำการต่างๆบนเว็บไซต์ตามผมอยู่ในตอนนี้แล้วทำการผ่านมือถืออยู่เนาะเว็บไซต์ makam-mm ในตอนนี้ผมมีเวอร์ชันแอปพลิเคชันแล้วด้วยเนาะเผื่อใครที่สนใจจะใช้งานเว็บไซต์ makam-mm ไว้บนมือถือแบบง่ายๆสามารถที่จะมาดาวน์โหลดติดตั้งแอปพลิเคชันไว้บนมือถือของท่านได้แบบง่ายๆกันได้แล้วเนาะในตอนนี้นะผมก็สามารถที่จะมาดาวน์โหลดติดตั้งแอปพลิเคชันกันได้เลยอ่ะแล้วเพื่อไม่เสียเวลาด้วยเดี๋ยวผมจะลองพากลับมาดูที่ยอดไลค์ TikTok กันดีกว่าเนาะ เหมือนยอดจะยังอยู่ที่0เอ้ยที่2เหมือนเดิมนะผมเดี๋ยวลองนี้หน้าจอกันดูดีกว่าว่าเพิ่มขึ้นหรือยังหรือว่าเป็นไงบ้างเนาะ โอ้แล้วก็นี่เลยนะผมใจได้ทำการสั่งซื้อไปแล้วก็นั่งรอสักครู่เนาะตอนนี้ยอดไลค์ของคลิป TikTok เราก็ได้เพิ่มขึ้นมากันเรียบร้อยแบบนี้แล้วเนาะแล้วก็เหมือนจะมีเป็นการแถมเพิ่มขึ้นมาเล็กๆน้อยๆแบบนี้ด้วยผมกับการเพิ่มยอดไลค์ของคลิป TikTok เนาะและวิธีการขั้นตอนก็ไม่ได้ยากด้วยผมเผื่อใครที่ดูผมไปแล้วรู้สึกว่าอยากจะเข้ามาทำการหรือจะเข้ามาทำตามเนาะก็สามารถที่จะกดเข้าไปในลิงก์เว็บไซต์เพื่อให้ได้เข้ามาใช้งานกันได้หรือเข้ามาทำตามกันได้เลยเนาะผมจะแปะลิงก์เว็บไซต์มาให้ผมไปท่านได้กดเข้ามาเพื่อเข้ามาใช้งานกันได้เลยเนาะอ่ะแล้วก็เพื่อสำหรับใครที่ได้เข้ามาใช้งานกันแล้วหรือเข้ามาทำตามอะไรต่างๆกันแล้วในเว็บไซต์แล้วเกิดมีปัญหาหรือขัดข้องอะไรยังไงเนาะก็สามารถที่จะไปแจ้งปัญหาหรือสอบถามปัญหาแอดมินในส่วนเว็บไซต์ที่ผมได้สอนกันไปได้เลยเนาะอ่ะแล้วก็ในคลิปวิดีโอวันนี้ก็เนาะก็ไม่มีอะไรมากแล้วผมก็ต้องฝากเอาไว้ในเพียงเท่านี้เลยแล้วกันเนาะหากผมพูดอะไรผิดไปหรือทำอะไรพลาดกันไปในคลิปวิดีโอวันนี้ก็ต้องขอโทษกันด้วยผมหากว่าผมทำผิดพลาดกันไปเนาะหรือว่าใครที่ดูกันไปแล้วไม่ได้เห็นว่าพลาดอะไรและให้อภัยกันได้ก็ต้องขอบคุณเรื่องที่รับชมเนาะก็ไม่มีอะไรมากแล้วก็ขอบคุณนะครับ